สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ครับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไทยมอเตอร์เซลนะฮะวันนี้เรามารีวิวนอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นระหว่างทางที่ผมจะต้องนำรถยนต์มิตซูบิชิคันที่ผมกำลังจะรีวิว ไปส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดชัยภูมินะครับ รถที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ เป็นรถยนต์ mitsubishi triton double cab PLUS 2.4 GLS เกียร์ ธรรมดา แต่เป็นรุ่นขับ 4 นั่นเอง คันนี้นะฮะบอกเลยว่าโปรโมชั่น ออกรถเริ่มต้นใช้เงิน 67,000 บาทนะครับ พร้อมกับแต่งเต็มตามที่ผมกำลังรีวิวอยู่เลยนะฮะเราไปดูนะครับว่า คันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับมาพูดถึงตำแหน่งด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเรา อัปเกรดด้านหน้าใหม่ทั้งหมดเลย เริ่มที่ฝากระโปรงนะครับ เราก็ติดสกู๊ปหน้าแล้วก็มีโลโก้นะครับคำว่า Triton Sport เป็นสีแดงที่ฝากระโปรงด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าทั้งสองข้างเราทำการครอบนะครับ เป็นสีดำด้านตัดขอบแดงนะฮะ แล้วก็ตัว Dynamic Shield หรือตัว C เราก็ทำการครอบเป็นสีดำ มีตัวครอบไฟตัดหมอกให้ด้วยนะฮะ เป็นสีดำเงา แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับ เป็นสีดำด้านตัดคลิปบอล แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ด้านล่างให้ด้วยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ผมแถมให้คือตัวโช้คอัพค้ำฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นแบบไฮดรอลิก เป็นยี่ห้อของ Carry Boy นะครับผม ทนและก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะฮะ โอเค ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะฮะ ในส่วนของตัวด้านข้างเราทำการติดสติกเกอร์นะครับ เป็นลายโคนพร้อมกับ คำว่า Triton ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อเราเปลี่ยนนะฮะ เป็นล้อดอกไม้รัดด้วยยาง Monster AT3 นะครับ ขนาดยางก็อยู่ที่ 265 60 R18 แล้วก็ติดในส่วนของตัวซุ้มล้อ RBS สีดำเงาแบบมีหมุด แบบนี้นะฮะ สวยงามมากครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะติดราวหลังคานะฮะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัวกันสาด ฟิล์มเป็นของ Ultimate นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะฮะ มาดูในส่วนของตัวมือจับ มีสัญลักษณ์ Triton ที่ตัวเบ้ารองมือเปิดด้วยเป็นสีดำนะครับ แบบนี้เลยสวยงามนะฮะ นี่ครับ ด้านท้ายกระบะนะฮะ เห็นไหมครับ สติกเกอร์ลายโคนแล้วก็สัญลักษณ์4x4 diff lock ที่ผมแถมให้ลูกค้าก็จะมีในส่วนของตัว roll bar เหล็กเป็นของ Outlander นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนี่ที่ผมชี้เลยนี่ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายเราทำการครอบนะฮะ เป็นเส้นสายสีแดงเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ตัวกระบะ เราก็ทำการใส่ตัวผ่อนแรงกระบะนะครับนี่เวลาเราเปิดปุ๊บมันจะเป็นแบบ slow down ให้นะครับผม กันชนท้ายสีดำจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างด้านซ้ายบ้างนะครับ ด้านข้างด้านซ้ายนะฮะที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปก็คือตัว ครอบฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับ นี่สวยงามครับ รอบคันนะฮะสีขาวนะครับ คันนี้ติดสติกเกอร์ลายโคลนแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ที่ผมแถมให้นะครับ ทุกอย่างทุกชิ้นแถมฟรีหมดนะ เราไม่ได้เก็บเงินลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ กับโปรโมชั่นออกรถ 67,000 บาท กรณีดาวน์ 10%ผ่านแน่นอน 100%นะฮะลูกค้าไม่มีเครดิต ซื้ออย่างไรก็ผ่านนะครับ เพียงลูกค้า สอบถามเข้ามานะครับ เรายินดีให้บริการนะฮะ ด้านนอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับผมไปกันครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ ในรุ่นตัว GLS ขับ 4 ก็จะเหมือนรุ่น GLS ขับ 2 ตัวเกียร์ออโต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว มาตรวัดเรือนแสงต่างๆเนี่ยจะถอดของตัว GLS Auto มาเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง 4 ก้าน มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วย แต่จะไม่มีระบบ Cruise Control นะครับ มีตัวตั้งค่าตัว Set IMID นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจเสียบสตาร์ทอยู่นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งของเครื่องเล่นนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มีระบบ Android Auto ที่ผมกำลังเชื่อมต่ออยู่เนี่ย ตัวนี้ผมเชื่อมต่อระบบ Android Auto นะครับ ก็จะส่งภาพไปที่ตัวเครื่องเล่นของตัวไททันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างเราก็สามารถดูหนังและฟังเพลงได้ด้วย ตัวนี้เป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม ส่วนแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็จะมีระบบ Diff Lock มีระบบ Auto Start Stop ด้วย แล้วก็มีตัว Wireless Charger ตัวนี้นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 m i w a t Turbo นะฮะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับ แล้วก็ จุดขายของรุ่นตัว GLS 4WD นะครับ ก็จะทำการติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมกับตัวจอยสติ๊กสำหรับปรับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ดีไซน์ออกมาสวยงามนะฮะ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ออกแบบสวยงามเหมือนกับตัว GT GT Premium แล้วก็ตัว GLS ของตัวขับ 2 ธรรมดานั่นเอง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ แต่สิ่งที่แตกต่างกับรุ่น GLS ณ ปัจจุบันก็คือตัวนี้นะฮะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะ เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะผมเปิดให้ดู เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เป็นแบบไฮเกรด นี่เป็นเบาะผ้านะฮะ สวยงามมาก ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ แต่ถ้าเบาะผ้าตัวนี้ก็คุณสมบัติในส่วนของตัวผ้าก็มีเยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือตัว กล้องบันทึกหน้ารถระหว่างขับขี่นั่นเอง ในห้องโดยสารก็ประมาณนี้ครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับกับโปรโมชั่นแคมเปญที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าไป แล้วก็ที่ผมเสนอให้กับลูกค้าไปนะฮะถ้าท่านใดนะครับ สนใจโปรโมชั่นแคมเปญก็สามารถ add ลิงก์ไลน์เข้ามาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าในรุ่นตัว GLS ขับ 4 เนี่ยเป็นตัว rare item เลยนะครับ เป็นรถที่สุดหายากมากๆ คันนี้ลูกค้าจองประมาณ 3 เดือนกว่าจะได้รถนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติเพียบ ออปชั่นพร้อมนะครับ รถดีไซน์สวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแคมเปญจากช่องมิตซูไทยแลนด์นะครับ บอกเลยว่าร้อนแรงมากๆ ส่วนลด 40,000 แล้วก็แต่งเต็มตามคลิปนะฮะ ไม่ได้เก็บเงินลูกค้าเพิ่มเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งดอกเบี้ยถูกแสนถูกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะออกรถมิตซูบิชิก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามมาจับมาจองกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตเดินทางต่อนะฮะเพราะว่าเส้นทางเหลืออีก 150 กิโล เราจะต้องไปเจอลูกค้าที่จังหวัด ชัยภูมินั่นเอง วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ